ตำเล็บมือนางค่ะ ยายเล็กจะใส่พริกแห้ง ใส่พริกสด อันนี้คือสูตรของยายเล็กนะคะพี่น้อง ไผสิตำแบบยายเล็กก็ได้เด้อค่ะ ต้องเอาเพื่อ ต่อไปเรามาทำการปรุงค่ะ สักหน่อยนะคะ เพื่อสีสันและกะความมีน้ำของส้มตำของเฮา นี่ค่ะ ยายเล็กจะใส่บักเขือเทศหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่นี่คือสูตรของยายเล็กค่ะพี่น้อง จ๊ะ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 เลยค่ะ นี่เลย นี่เลยพี่น้อง ใส่ลงไป อย่าเพิ่งใส่เยอะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งใส่หมด ลูกหวานของน้ำพริกมันจะไม่หวาน ผงนัวลงไป 1 ทัพพีค่ะ บ่มีสูตรเด้ค่ะพี่น้อง ชิมเอาค่ะ สูตรคือการชิมเนาะค่ะ สองอย่าง ส่วนน้ำปลาโน่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็ยั่วค่ะพี่น้อง ยั่วให้เครื่องเข้ากันนะคะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อย่างนี้เลย อย่าตำแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย หอมแล้วพี่น้อง หอมหอมหอมค่ะ เส้นบักหุ่งลงไปจักหน่อยเนาะ ใส่เส้นมะละกอลงไปสักหน่อย แล้วก็ยั่วยั่วอีกค่ะพี่น้อง ป๊าดโถพี่น้องจ๋า ผู้ตะใส่ชึบ นี่แน่ ชึบ นี่แน่ ยั่วยั่วจักหน่อยพี่น้อง ป๊าดโถ ฟังเสียงโคกติล่ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาแถม นี่แน่ ใส่ตีนลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่า โจโก้ โจโก้ โจโก้ละโจโก้ โจโก้ ตักใส่นี่ นี่แน่ บึ้ย นี่แน่ นี่แน่ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับตำตีนไก่ของเฮา